สวัสดีค่ะ พบกับช่องดาราก็สิบเสิร์ฟข่าวเด่นประเด็นร้อนทุกวันทางช่อง YouTube เป็นที่ทราบกันดีว่าแพนเค้กเขมนิจได้คบหาดูใจกับแฟนหนุ่มที่เราคุ้นหูกันดีในชื่อสารวัตรหมี และก่อนหน้านี้ก็ทำเอาอบอุ่นไปทั้งหัวใจ เมื่อสาวแพนเค้กเข้ากราบคุณพ่อคุณแม่สารวัตรหมีในวันครบรอบแต่งงาน 48 ปี โดยงานนี้สาวแพนเค้กเขมนิจก็ได้โพสต์รูปภาพผ่านทางอินสตาแกรมขณะเข้ากราบแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ของสารวัตรหมี พร้อมระบุข้อความว่า Happy Anniversary ค่ะ คุณพ่อคุณแม่รักกันเหนียวแน่นหนึบ และทำเอาเหล่าแฟนคลับอิจฉากันตาเป็นมัน เมื่อล่าสุดสารวัตรหมีได้อวดภาพหวานผ่านทางอินสตาแกรมหลังรักสุขงอมในวันครบรอบแพนเค้กเขมนิจ 10 ปี โดยงานนี้สารวัตรหมีได้โพสต์ข้อความระบุว่า Happy 10th Anniversary จ้า Love at เขมนิโต ขอโทษที่ไม่ค่อยมีเวลาให้ ขอโทษที่มุ่งทำในหลาย ๆ เรื่อง ล่าสุดก็ทำเอาอบอุ่นหัวใจ เมื่อแพนเค้กเขมนิจไหว้ขอพรพ่อแม่สารวัตรหมีในวันปีใหม่ หลังใกล้ได้ฤกษ์แต่งงาน โดยสารวัตรหมีนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า Family blessing is the most important thing in life the new beginning of the year 2022 กราบขอพรจากพ่อแม่คือการเริ่มต้นที่ดีที่สุด ขอบคุณที่มาแหล่งข่าวจาก T News ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมช่องดาราก็สิบนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดข่าวทุกวันนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ